สวัสดีครับ FC ที่ ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด สวัสดีคนที่ชอบเหรียญ สวัสดีนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลกชนิด5บาท มาให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเคย แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญชนิด5บาท รุ่นเก่าแบบหนาพระเศียรเล็กของรัชกาลที่9เหรียญนี้ ไม่ธรรมดามีความแปลก นะครับแปลกแบบไหนอย่างไร ไปติดตามพร้อมกัน ก็จะให้ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ ด้านหน้า เป็น พระบรมรูปของรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับด้านข้างขอบฟันเฟือง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปวัด ปีพ.ศ. 2547 เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดาเป็นเหรียญแปลก แปลกแบบไหนอย่างไรนะครับ จะไปชมพร้อมกัน นี่ครับคือจุดแปลกของเหรียญนี้ ตรงคำว่าภูมิ นะครับตรงคำว่าภูมิ จะมีตัวหนังสือซ้อน จะมีเนื้อเกิน หรือว่า ตัวหนังสือซ้อน ด้านหน้าของพอสำเภาก็จะมี จุดแหลมขึ้น นะครับสระอูก็มี เนื้อเกินหุ้ม ภูมิพล นะครับพอสำเภามอมาพอพานลอลิง นะครับจะมีตัวหนังสือซ้อน นะครับ แล้วก็ เลข9นะครับเลข9หางตรงหางเลข9นะครับก็จะมีเนื้อเกิน จะมีเนื้อเกินซ้อน นะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เหมือนกัน นะครับเหมือนกัน นะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ก็เหมือนกัน จะให้ดูแบบ จะๆเลยนะครับ ตรงคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงหน้าพอสำเภาจะมีติ่งแหลม โด่ขึ้น2ติ่ง นะครับ ตัวหนังสือก็จะมี เนื้อเกิน วิ่งรอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นพอสำเภาไม่ว่าจะเป็นสระอู พอพาน นะครับ มอม้าลอลิง จะมีตัวหนังสือวิ่งรอบ นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ พบเจอก็ให้เก็บนะครับเพื่อนๆเหรียญชนิด5 บาทเนี่ยความแปลกหายาก นะครับ ความแปลกหายาก นะครับดูตรงหางเลข9นะครับ หางเลข9นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2547จะพบเจอเหรียญแปลก ยาก นะครับส่วนมากจะพบเจออยู่ที่เหรียญ ปีพ.ศ. 2548 และ 49 นะครับปีพ.ศ. 2547 นะครับก็จะ เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งสวยงาม นะครับเหรียญนี้ก็สวยงามนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนได้ติดตามรับชมกัน นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ